สำหรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จัดเป็นวัคซีนใหม่ทำให้หลายคนมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังการฉีด เราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวและดูแลตัวเองอย่างไรภายหลังการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เรามาฟังคำตอบกันค่ะ วัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ที่ใช้ในประเทศไทยมีความปลอดภัยแค่ไหน จากการรวบรวมข้อมูลการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในคนไทย ทั้งจากการฉีดวัคซีนซิโนแวคและวัคซีนแอสตราเซเนกา จนถึงต้นเดือนมิถุนายน พบว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในคนไทยส่วนใหญ่ประมาณ 90.1% ไม่มีผลข้างเคียงใดๆภายหลังการฉีดวัคซีนนะคะ มีเพียงประมาณ 9.7% เท่านั้นที่มีอาการข้างเคียงภายหลังการฉีดวัคซีน ซึ่งส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงค่ะ ซึ่งอาการที่พบได้แก่ อาการไข้ อาการปวด บวม แดง ร้อน บริเวณที่ฉีด อ่อนเพลีย ไม่มีแรง ท้องเสียอาเจียน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ หรือมีผื่นขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงและหายได้เองภายในเวลา 2-3 วันค่ะ อย่างไรก็ตาม มีรายงานอาการไม่พึงประสงค์อย่างรุนแรงที่ได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญจำนวน 18 รายนะคะ หรือคิดเป็นอัตรา 4.3 ต่อการฉีดวัคซีน 1 ล้านคนค่ะ ซึ่งอาการที่รุนแรงได้แก่ อาการแพ้อย่างรุนแรง 17 ราย และอาการชา 1 รายค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายงานผู้เสียชีวิตภายหลังจากการฉีดวัคซีน แต่ไม่พบว่ารายใดเป็นการเสียชีวิตโดยตรง ซึ่งเป็นผลมาจากวัคซีนนะคะ และมีผู้ป่วยบางรายกำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคค่ะ โดยทั่วไปภายหลังจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จะแนะนำให้สังเกตอาการในบริเวณที่เจ้าหน้าที่จัดให้เป็นเวลาอย่างน้อย 30 นาทีนะคะ เพื่อสังเกตอาการแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิกิริยาแพ้อย่างรุนแรง ซึ่งจะสังเกตได้หากมีอาการดังต่อไปนี้อย่างน้อย 2 ข้อค่ะ 1. อาการทางผิวหนังเหลือเยื่อบุ เช่น มีผื่นแดง มีอาการบวมของปากและลิ้นเป็นต้น 2. อาการของระบบทางเดินหายใจ เช่น คัดจมูก น้ำมูกไหล เสียงแหบ หรือมีอาการหอบเหนื่อย หายใจเสียงดังวีส 3. มีอาการความดันเลือดลดลง หรือมีการทำงานของระบบหลอดเลือดหรือหัวใจผิดปกติ และ 4. มีอาการของระบบทางเดินอาหาร เช่น ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน เป็นต้นค่ะ หากมีอาการดังกล่าวเกิดขึ้น บุคลากรทางการแพทย์จะรีบให้การรักษา และอาการดังกล่าวสามารถหายได้ค่ะสำหรับอาการทางระบบประสาทที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ได้แก่อาการชาหรืออาการแปรบตามแขนขา พูดไม่ชัด อ่อนแรง หรือตามัว ซึ่งหากเกิดขึ้นแพทย์จะทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียด หากมีอาการไม่รุนแรง โดยทั่วไปสามารถจะหายได้เองภายในเวลา 72 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าหากตรวจร่างกายแล้ว สงสัยหรือพบความผิดปกติ แพทย์จะพิจารณาทำการตรวจทางสมองเพิ่มเติม เพื่อดูว่ามีอาการเข้าได้กับโรคหลอดเลือดสมอง หรือภาวะลิ่มเลือดหรือไม่ และให้การรักษาอย่างเหมาะสมต่อไปค่ะ หากมีปฏิกิริยาอย่างรุนแรงเกิดขึ้นภายหลังจากการฉีดวัคซีนในเข็มแรก แนะนำให้เปลี่ยนชนิดของวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ในการฉีดเข็มที่ 2 นะคะ แต่หากสังเกตอาการภายใน 30 นาทีแล้วเป็นปกติดี ก็สามารถกลับไปสังเกตอาการต่อที่บ้านได้ค่ะ ภายหลังการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 สามารถปฏิบัติตัวได้ตามปกตินะคะ และพักผ่อนให้เพียงพอ หากมีอาการไข้ ปวดศีรษะ ปวดบวมบริเวณที่ฉีด สามารถรับประทานยาในกลุ่มพาราเซตามอลได้ในขณะที่แนะนำ ไม่แนะนำให้ใช้ยาในกลุ่มต้านการอักเสบ ที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ ยกตัวอย่างเช่นแอสไพริน เพราะอาจทำให้เกิดผลข้างเคียง และมีปฏิกิริยาแพ้ได้ค่ะ นอกจากนี้ผู้ที่มีอาการปวดบวมบริเวณที่ฉีด อาจจะพิจารณาใช้ประคบเย็นหรือเจลเย็นเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดได้นะคะ สำหรับการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ภายหลังจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 มีรายงานสัมพันธ์กับการฉีดวัคซีนชนิด Adenoviral Vector เช่น วัคซีน แอสตราเซเนกา และวัคซีนของ Johnson & Johnson เป็นต้นค่ะ สำหรับภาวะนี้สามารถพบได้แม้ว่าไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 นะคะ และมีรายงานพบในคนแถบตะวันตกมากกว่าในคนไทยค่ะ จากรายงานในประเทศในแถบยุโรปและอเมริกาพบว่าเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันภายหลังจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 ในอัตราต่ำนะคะ คือประมาณ 1 ต่อ 100,000 ถึง 1 ต่อ 250,000 รายค่ะ ซึ่งมักพบภายใน 2 สัปดาห์หลังจากการฉีดวัคซีน และพบในเพศหญิง และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 60 ปีค่ะ สำหรับอาการที่อาจจะบ่งบอกว่ามีภาวะลิ่มเลือดอุดตันได้แก่ 1. มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหายใจลำบาก 2. มีอาการปวดศีรษะอย่างต่อเนื่องและรุนแรง หรือมีอาการเห็นภาพซ้อน ซึ่งบ่งบอกว่าจะมีภาวะลิ่มเลือดอุดตันในสมองนะคะ 3. มีอาการขาบวม และ 4. มีจุดเลือดออกตามตัว หากมีอาการดังกล่าว แนะนำให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาอย่างเหมาะสมค่ะ โดยภาพรวมวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 จัดเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยนะคะ ผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงและสามารถหายได้เองเป็นปกติภายในระยะเวลาไม่กี่วัน แต่อย่างไรก็ตาม หากเกิดอาการผิดปกติขึ้นภายหลังฉีด หรือมีความไม่แน่ใจ แนะนำให้ไปพบแพทย์ หรือสามารถโทรศัพท์ติดต่อไปที่หมายเลข 1422 หรือ 1669 เพื่อขอรับคำแนะนำที่เหมาะสมต่อไปค่ะ